สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ในส่วนของคำสั่ง modify pattern นะครับคำสั่ง modify pattern คืออะไรนะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆ ปกตินะครับ เราใช้คำสั่งในส่วนของตัว pattern นะระยะ pitch นะครับ คือระยะ pitch คือระยะตรงเนี้ยนะครับ สมมุติผมบอกนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเท่ากันทั้งหมดนะครับ ว่าเราเราจะทำลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเราจะเจาะลักษณะเป็นแบบนี้คือเราต้องเจาะทีละรูนะครับ ในเมื่อก่อนนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ เราสามารถมีคำสั่ง modify pattern ได้นะครับ คลิกขวานะครับ เลือก edit นะครับ pattern นะครับ เราสามารถบอกบอกได้ อันเนี้ยเราไม่เอานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็บ่งบอกระยะได้ เฮ้ย เราอยากให้ขยับไป ห้า มิลนะครับที่ระยะ pitch ไม่เท่ากันนะครับ บางรูเราไม่ต้องการเนี่ยเราก็บอกว่าไม่ต้องนะครับ ตรงนี้ต้องการเท่าไหร่ก็สามารถที่จะกำหนดลักษณะพวกนี้ได้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ เราต้องการตรงนี้ ห้า มิลนะครับ ต้องการตรงนี้ สอง มิลนะครับ ต้องการตัวนี้ ห้า มิลเหมือนกันนะครับ ถ้าไหนเราไม่เอาเราก็กดกากบาทคือเรายกเลิกนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ pattern แต่ละตัวก็จะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้คือวิธีการง่ายๆ หลักการง่ายๆนะครับ ถ้าเราต้องการก็แค่ edit กลับมาใหม่แล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ บอกว่าเอานะครับ แต่แค่ให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็ใส่ศูนย์ไว้นะครับ รู้อยู่เท่าเดิมนะครับ รู้ระยะ pitch แต่ละตัวนะครับระยะ pitch ก็จะไม่เท่ากันนะครับ ยี่สิบห้า นะครับ จากที่เท่ากันทั้งหมดนะครับ เราก็สามารถที่จะขยับให้ระยะ pitch ทั้งสองตัวไม่เท่ากันได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ เพราะอันนี้ก็คือวิธีการในส่วนของการ modify pattern ต่างๆนะครับ ก็สามารถ modify ได้แล้วนะครับ บนตัว TopSolid เซเว่น ครับ